ค่ะเมื่อพูดถึงอาหารนะคะในปัจจุบันเนี่ยผู้สูงอายุเนี่ยรับประทานอาหารที่หวานมันเค็มมากเกินไปค่ะ
ใช่ค่ะ อืม เป็นโรคป่วย
ใช่ค่ะทำให้เป็นโรคแล้วก็ป่วยเรื้อรังได้นะคะทางกรมอนามัยค่ะจะมีวิธีการป้องกันแล้วก็แนะนำอาหารนะคะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะ ด้านนายแพทย์สุวรรณชัยวัฒนายิ่งเจริญนะคะอธิบดีกรมอนามัยค่ะได้เปิดเผยว่าองค์การอนามัยโลกและสหพันธ์โรคเบาหวานนานาชาติกำหนดให้วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายนของทุกปีเป็นวันเบาหวานโลกค่ะเพื่อให้องค์กรสาธารณสุขทั่วโลกเห็นความสำคัญในการป้องกันและควบคุมโรคเบาหวานซึ่งทุกกลุ่มวัยนะคะควรต้องดูแลป้องกันตนเองจากโรคเบาหวานโดยเฉพาะของกลุ่มผู้สูงอายุนั่นเองค่ะ
มีรายงานนะคะจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกระทรวงสาธารณสุขนะคะในระบบ Health Data Center ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คุณผู้ชม มีข้อมูลนะคะพบว่าผู้สูงอายุในระบบกว่า เก้าล้านห้าแสนสองหมื่นเจ็ดพันห้าสิบสี่ คน พบว่าเป็นผู้สูงอายุนะคะที่ได้รับการประเมินและก็คัดกรองสุขภาพ เจ็ดล้านห้าแสนหนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด คน หรือร้อยละ เจ็ดสิบแปดจุดเจ็ดสี่ ซึ่งปัญหาสุขภาพของผู้สูงอายุส่วนใหญ่คุณผู้ชม อันดับหนึ่งเลยนั่นก็คือโรคความดันโลหิตสูงถึงร้อยละ สี่สิบหกจุดศูนย์หก เลยนะคะ รองลงมาค่ะ โรคเบาหวานค่ะ ร้อยละ ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่งสอง และรองลงมานั่นก็คือโรคหลอดเลือดสมองนะคะ ร้อยละ สองจุดสี่สาม โรคเบาหวานเป็นภาวะที่ร่างกายมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงกว่าปกตินะคะ เกิดจากร่างกายของเราเนี่ยขาดฮอร์โมนอินซูลิน เนื่องจากตับอ่อนได้ผลิตเนี่ยไม่พอ และก็เกิดส่งผลกระทบต่อร่างกายของเรานะคะ ก็เกิดจากสภาพแวดล้อม พันธุกรรมนะคะ ความอ้วน ความชรา และการขาดการออกกำลังกายนะคะ ทั้งนี้ค่ะไม่มีวิธีการรักษาให้ขายให้หายขาด แต่สามารถป้องกันและควบคุมไม่ให้เกิดโรคแทรกซ้อนได้นะคะ มีการควบคุมระดับน้ำตาล แล้วก็ควบคุมระดับน้ำหนักของตัวเองด้วย แล้วก็แนะนำนะคะ ผู้ป่วยเบาหวานควรควบคุมอาหารให้อยู่ในเกณฑ์ที่ดี โดยการกินอาหารให้ครบสามมื้อในปริมาณที่ถูกสัดส่วน ไม่กินจุบจิบ เลือกอาหารที่มีกากใยสูงนะคะ ถ้าข้าวเนี่ยเวลารับประทานก็แนะนำให้เป็นข้าวกล้อง ขนมปังก็แนะนำเป็นขนมปังโฮลวีตนะคะ ธัญพืชก็ต้องทานธัญพืชที่ไม่ขัดสี จะช่วยให้ได้รับกากใยไฟเบอร์ที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งจะทำให้ร่างกายดูดซึมน้ำตาลได้ช้าลง และช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะควรงดกินน้ำตาลเกินจำเป็นค่ะเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลสูงเช่นผลไม้หวานจัดน้ำหวานน้ำอัดลมขนมหวานไอศครีมและผลิตภัณฑ์เบเกอรี่ต่างๆค่ะส่วนนมจืดเนี่ยสามารถทานได้นะคะแต่ไม่ควรดื่มเกินหนึ่งแก้วต่อวันเนื่องจากนมวัวมีน้ำตาลธรรมชาติอยู่แล้วค่ะเช่นเดียวกับนมไขมันต่ำพร่องมันเนยค่ะซึ่งลดเฉพาะปริมาณไขมันเท่านั้นแต่มีน้ำตาลเพียงเท่าเดิมค่ะสำหรับนมเปรี้ยวส่วนใหญ่จัดเป็นเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลในปริมาณสูงจึงไม่ควรดื่มทุกวัน ทั้งนี้ค่ะผู้ป่วยโรคเบาหวานควรพบแพทย์สม่ำเสมอและจัดการความเครียดให้ดีด้วยการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับวันเพื่อไม่ให้ความเครียดไปกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนขัดขวางการทำงานของอินซูลินนั่นเองค่ะ
เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะเจ็บป่วยด้วยโรคภัยต่างๆนะคะ เราต้องดูแลตัวเองนะคะ หนึ่งเลยออกกำลังกายแบบนี้คือดีที่สุด สอง ควบคุมอาหารก่อนที่จะรับประทานอะไรเข้าไปนะคะ เราต้องพลิกฉลากกันก่อนตอนนี้นะคะ เขาจะมีเขียนเลยนะคะว่าสิ่งที่เรารับประทานไปนะคะ ต่อหนึ่งชิ้นให้พลังงานเท่าไหร่ มีโซเดียมเท่าไหร่ มีน้ำตาลเท่าไหร่ มีไขมันเท่าไหร่นะคะ จะทำให้เราเนี่ยสามารถควบคุมโรคต่างๆ ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้ดีขึ้นนะคะ สาม อ อาหารดี ออกกำลังกายดี แล้วก็ควบคุมอารมณ์ให้ดีด้วยนะคะ รับรองสุขภาพดีแน่นอนค่ะ